สวัสดีครับ กลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ กับผมโอฟอร์ดนะครับ ในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะฮะก็มีการส่งมอบนะฮะนอกสถานที่นะครับ วันนี้นะครับ ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็ได้พานะทุกท่านมาชมรถกระบะนะฮะ Ranger นะครับรุ่น Standard ตอนเดียวนะครับนะหรือว่าหัวเดียวนะครับ เป็นรุ่น 4 wheel นะ 4x4 นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะฮะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ คันนี้นะครับก็คือ เป็นรถสีดำนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีสีดำนะฮะสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวนะครับ ซึ่งสีดำเนี่ยบอกตรงว่าเห็นนะฮะ การแต่งค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินเยอะนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ารุ่นนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะครับนะฮะ สำหรับด้านหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแต่งชุดF-150 นะครับ ตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นไฟตัว C นะครับ ในชุด F-150 นะฮะพร้อมกับไฟ LED ทั้งหมด 3 จุดนะครับ บนฝากระโปรงนะครับ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับ ตัวนี้นะ ตัวแรดเนี่ยตัดเป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้านะฮะโลโก้ Ford นะครับ พร้อมกับชุดไฟหน้านะฮะมาสแตงนะฮะอันนี้คือเป็นการอัปเกรดนะครับ เต็มระบบของเขานะครับนะก็จะมีครีบฉลาม 3 ครีบ พร้อมกับตัว daytime นะฮะที่เป็นเส้นไข่ปลาลักษณะนี้นะครับ พร้อมกับตัววงแหวนนะฮะแล้วก็ ตัวเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้เราก็จะมีอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีแดงที่ให้เลือกนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ในชุด F-150 นะครับ ก็จะมีคิ้วนะฮะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับนะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กลายดอกไม้นะครับนะฮะ แล้วก็ ยางเป็นยาง BF นะฮะ ขนาดของยางนี่ก็คือ 26575 นะครับ ขอบ 16 นิ้วในตัวของตัวแม็กนะฮะ วันนี้เราก็ เอามาจอดในริมชายหาดนะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะก็จะมีการติดตั้งสติ๊กเกอร์นะฮะคำว่า Ranger นะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกลายนะครับ เรามีลายให้เลือกหลายสิบแบบเลยทีเดียวนะครับนะฮะสำหรับตัวสติ๊กเกอร์นะฮะเพิ่มความโหดนะฮะความดุดันแก่ตัวรถให้นะครับ roll bar หลังนะฮะเป็นเก็บแขนยาวนะฮะ ของ Outlander นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตัวฟิล์มที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ เป็นฟิล์ม 60% รอบคัน นะครับ ไม่ร้อนนะครับนะฮะแล้วก็มองเห็นชัดเจน ตัวบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับ เป็นลายตะแกรงนะครับ เพิ่มความโหดนะฮะแล้วก็ความดุดันในตัวรถแบบ 4 wheel ตอนเดียวนะฮะ คันนี้ไม่ได้มีการยกนะครับนะฮะ เพราะว่าล้อแม็กมันเป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ประมาณ 18 นิ้วเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการ ลองก้อนนะฮะสัก 2 นิ้วนะฮะนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว แต่นี้เราไม่ได้ยกนะครับนะฮะ เพราะว่าต้องบอกก่อนรถกระบะฟอร์ดเนี่ยตัวซุ้มล้อเนี่ย ซุ้มล้อหน้านะครับ มีขนาดกว้างนะฮะ ฉะนั้น ล้อขอบ 16 เนี่ยแม็ก 16 เนี่ย แล้วส่วนยาง 75 เนี่ย มันก็เวลาเลี้ยวจะไม่ติดนะครับให้ดูช่อง ประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะแต่ถ้าเกิดใส่แม็กขอบ 18 อันนี้ต้องบอกว่าต้องยกขึ้นนะครับ ประมาณสัก นิ้วครึ่งนะฮะหรือ 2 นิ้วอย่างที่บอกนะฮะก็คือรองก้อนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คก็ได้นะครับนะฮะ ถัดมาด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุดโล กันชนหลังเหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะพร้อมกับหูลากจูงสีแดงนะฮะแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้มาให้นะฮะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านท้ายกระบะคำว่า Ranger นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์นี่เป็นลายฟอนต์ Raptor นะครับ โอเค ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถกระบะ ฟอร์ด เรนเจอร์ ทุกรุ่นเลยนะครับก็ ติดต่อได้มาที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0815670078 นะครับผมโอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะ สำหรับลูกค้า ออนไลน์นะครับอันนี้ต้องบอกว่าของเราทำงาน นะหรือว่าเปิดรับจองออนไลน์ ปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำลูกค้านะครับพร้อมกับ บริการเซ็นไฟแนนซ์นะถึงที่นะฮะถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับนะ ฝากกดติดตามในช่องทาง YouTube นะครับโอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะก็วันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับ จังหวัดชุมพรนะฮะ ที่เราได้มาพักผ่อนเราได้เอารถมา รีวิวนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ